ครับ สวัสดีครับผมอานนท์วงเชียงครับ หัวหน้าทีมคนสามพระยา วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นน้ำพริกที่ได้รับการบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า แต่เรามักจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมากัน สาม คนนะฮะ เดี๋ยวจะแนะนำสมาชิกก่อนนะครับ เริ่มจากขวามือก่อนเลยครับ
ค่ะหมวยค่ะสลีสายญาติดุษฎีค่ะ
ซ้ายมือ
ส่วนหนูนะคะ เอมม่า เอมม่าคัสตานีค่ะ
โอเค วันนี้นะครับสมาชิกทั้งสามคนนะครับ ผมอานนท์นะครับ แล้วก็น้องหมวยน้องเอมม่าจะมาสาธิตการทำน้ำพริกก้างปลาครับ
ค่ะแล้วน้ำพริกนี่มันมีความเป็นมาอย่างไรเหรอคะ
โอเค อ่ะมาดูกันใกล้ๆนะครับ น้ำพริกก้างปลานี้เราได้มาจากก้างปลาแน่นอนนะฮะ ก้างปลานี้เนี่ยนะครับ มันมี ที่มาก็คือว่าเริ่มจากการที่ ใช้เป็นเป็นของเหลือเนาะ หมายถึงว่าปกติต้องทิ้งใช่ไหมฮะ ทีนี้ในสมเด็จสำนักพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์นะครับ กรมพระสุทธาสินีนาฎท่านเป็นพระมเหสีในรัชกาลที่ห้า ท่านได้นำของเหล่านี้มาดัดแปลงนะครับ มาเป็นเมนูหนึ่ง ซึ่ง ถือว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจมาก และผมก็นำมาถ่ายทอดในวันนี้ครับ
อืมอาจารย์คะปลาสองอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันเลยหนูอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
โอเคครับ อันนี้คือปลาซิกุลครับ ปลาซิกุลซึ่งเรามักนิยมเอาแล่เอามาทำเป็นลูกชิ้นเป็นเนื้อปลาหรือว่าเป็นเอ่อเอ่อ อะไรทอดมันอ่าประมาณนี้ แล้วก็เหลือก้าง ทีนี้เขาก็เอาก้างไปแช่น้ำตาล นะครับ น้ำหวาน แล้วก็ไปตากแดดหนึ่งแดดนะฮะ แล้วจะออกมาแบบนี้ ส่วนตัวนี้คือปลาอกกระแร้นะครับ อันนี้คือที่หัวหินนะ อันนี้ที่ชะอำนะครับ สำหรับน้ำพริกก้างปลานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตไปเลยนะฮะ ใส่ก้างปลาที่เราทอดอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไป อ่ะ แล้วก็ตำครับ เดี๋ยวน้องหมวยจะตำไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ใส่ ข่านะครับ อ่ะ ข่า ข่านี้เราก็ไปทอดกรอบ ข่าเหลืองนะครับ ไปทอดกรอบ กระเทียมนะครับ ทั้งเปลือกนะฮะ ตัดหัวออก แล้วก็ทอดกรอบ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ พริกแห้งนะฮะ พริกแห้งนี่เราก็เอาเม็ดออกบางส่วนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตำนะฮะ ในระหว่างนี้เอมม่านะครับ ของเอมม่านะฮะ เราก็จะเปิดกระทะ นะครับ แล้วก็ใส่ อ่า น้ำมันนิดนึงนะครับ น้ำมันประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อ่ะเอมม่าถือช้อนไว้นะครับ แล้วก็เริ่มจากมะขามเปียก ใส่เนื้อมะขามเปียกนะใส่ นะครับ มะขามเปียกนะฮะ แล้วก็ น้ำปลานะครับ โอเค ค่อยๆครับค่อยๆเบาๆนะฮะ อ่า มันจะเริ่มห อมนะครับ กะปินิดหนึ่งกะปิครับใช่ไหม โอเค น้ำ น้ำตาลโตนดครับ ของดีเมืองเพชรบุรียกกระทะขึ้นก็ได้ครับยกกระทะขึ้น แล้วก็บี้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  นะอ่าเบาไฟนิดนึง โอเคนะครับ อ่าบี้กันครับนี่ให้มันเข้ากัน โอเคครับได้ยังหันมาทางนี้ครับ อ่าอันนี้ของน้องหมวยนะฮะอ้าวยกนี่ฮะประมาณนี้ นะครับพอเราตำออกมาได้ประมาณนี้นะครับหรือเราถ้าเราต้องการไม่ให้มันมันละเอียดมากแล้วก็ให้มันหยาบๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ผมตักใส่ถ้วย นะครับ โอเคเอาละ นี่ของเอมม่านะครับยกขึ้นครับ ใส่น้ำพริกลงไปผัดครับ ผัดให้เข้ากัน โอเค นะฮะผัดให้เข้ากันมันก็จะมันจะแห้งๆนะครับน้ำพริกนี้จะไม่เป็นน้ำ นะฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ส่วนผสมของมันเนี่ยนะครับจะมีน้ำนิดเหนียวนิดหน่อย โอเค สีเขาก็จะเข้มนะครับจะมีรสเปรี้ยวนำเผ็ดนะฮะแล้วก็เนื่องจากว่าก้างปลาเราเราตำไม่ละเอียดมากนะครับก็ยังพอได้เคี้ยวอยู่บ้างแต่ว่าอันนี้ต้องต้องระวังนิดนึงนะฮะอย่าให้มัน แหลมวางวาง นะครับ <laughs> ฉุนฮะฉุน โอเคน้ำพริกนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเห็นไหมฮะ
กลิ่นหอมมากเลย
โอเคครับหอมกลิ่นได้กลิ่นเลยใช่ไหมฮะอ่าหอมแบบเผ็ดร้อนนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวเราก็ นะครับเสิร์ฟนะฮะอ่าทุกท่านครับนี่คือน้ำพริกก้างปลาจากทีมคนสามพระยาครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ